สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดตุ๊กตาขนนุ่มนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต EC ค่ะ big bag นี้นะคะ ลูกค้าจ๋าน้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลนะคะ คิดเป็นกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท big bag นี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนจำนวนตัวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง บาทจ้า
พี่นางค่ะหนูไปยกถุงเลยได้ไหมหนูไปยกถุงเลยได้ไหม
ยังไงคะ ยังไงคะ
ลูกค้าจ๋าแบ็คข้างนอกแล้วก็ยังแพ็คถุงข้างในมาอีกนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาต
ค่ะ ค่ะ ปา ดลูกค้าจ๋าปาติโทดิสนีย์แลนด์ ดิสนีย์ ลูกค้าจ๋า มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ ลูกค้าจ๋า สาวกหมีภู ครอบครัวหมีภู ลูกค้าจ๋า ให้ดู ให้ดูลูกค้าจ๋าดิสนีย์
อุ้ยพี่นางสตี
ยังไงคะ
อยากอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยสตีฟ
ใจเย็นๆ อยากเล่นด้วย
สส
สตีฟ
อุ้ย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 สตีฟฝั่งนี้
อุ๊ยอะไรคะ ยังไงคะ
มันมีสองตัวชมพูด้วยฟ้าด้วยลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูดีกว่า
อ๋อ ไม่ลูกค้าจ๋าถุงนี้บ้านหมีภูหรือเปล่าอะใครที่เป็นสาวกหมีภูลูกค้าจ๋าแนะนำเลยตุ๊กตาขนนุ่มนะ ลูกค้าจ๋า มีแค่ bag นี้ bag เดียวนะคะ ลูกค้าจ๋าทั้งหมด
ใช่ค่ะ
bag นี้ ห้าสิบสาม กิโลนะคะ ลูกค้าจ๋าคิดเป็นกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท bag นี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
สอง พันสองร้อยห้าสิบบาท
ลูกค้าจ๋าขออนุญาตแกะถุงให้ดูนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะให้เร็วให้ไวลูกค้าท่านใดสนใจตุ๊กตาขนนุ่มมาทางนี้ ลูกค้าจ๋าสวัสดีวันศุกร์วันศุกร์หยังวันศุกร์สุดสัปดาห์
ซุก
วันศุกร์สุขหันษาลูกค้าจ๋าริลาคุมะ
อ่ะ อ่ะของหนูเป็ดพี่นางค่ะเป็ดเป็ดเป็ดก็มาค่ะลูกค้าจ๋า
อะไรคะ กากาก ค่ะ
มีมาหลากหลายค่ะลูกค้าจ๋าคัดไซส์มาเลยตัวเล็กตัวใหญ่พึ่งสินค้าพึ่งมาค่ะลูกค้าจ๋ามี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
bag นี้ bag เดียวเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
bag นี้ bag เดียวเท่านั้นอุ้ยน่ารักอ่ะ
ค่ะ ยังไงคะ
น่ารักมากพี่นางจ๋า
ค่ะ
น่ารักเลยเอาอันนี้มาเป็นครอบอุ้ยอันนี้น่ารักลูกค้าจ๋า
ค่ะ
แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าเป็นตุ๊กตาขนนุ่ม
ค่ะ
นุ่มมากค่ะลูกค้าจ๋านุ่มมากนุ่มเหมือนเยลลี่เลย
เพนกวินไหมคะ
โอ้ยเป็ด
เพน เป็ดติเป็ดบอก
เป็ดโอ้
โอ้โห
อะ
อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำลูกค้าจ๋าขนนุ่มมาก
อันนี้อะไรนะฮึ อันนี้ตัวอะไรนะคะ
แกะ
ไม่
แคะ
ไม่ใช่เขามีชื่อเรียกอยู่
อ่ารบกวนทวนราคานิดนึงจ้ะ
ราคานะคะลูกค้าจ๋า big bag นี้น้ำหนัก
ป้ายห้อยมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าป้ายห้อยมาเลยนะคะ
ห้าสิบสามกิโลนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย
อุ้ย
บาท ได้ทั้งหมดนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋ามาเป็นถุงแบบนี้เลยนะ ได้ทั้งหมดนี้เลยนะ ห้าสิบสาม กิโลนะคะ ลูกค้าจ๋า
อุ้ย
ตกอ่าต้นทุนตัวละ หกสิบสอง บาทจ้า
พี่นางสนใจหนูหน่อยหนูอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่คนเดียว
ลูกค้าถามราคา
ลูกค้าอ่ะคิตตี้ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้คิตตี้อุ้ยคิตตี้คิตตี้ญี่ปุ่น
ค่ะ บ้านมีภูหนูอยู่ไหน
คิตตี้ญี่ปุ่น
คิตตี้ญี่ปุ่น
อ่ะใส่ชุดอะไรนะยูกะตะลูกค้าจ๋า
ครูติดครูติด
สตีฟ สตีฟค่ะลูกค้าจ๋าสตีฟก็มานะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ อันอ่ะคนละถุงใช่ค่ะ
อ๋อคนละถุงอ่ะ
คนละถุงนะคะอ่ะขอโกยโกยอันนี้ไปใส่ถุงก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรา
อ่ะ
อ่ะเอาให้ดูจากถุงนะคะ ลูกค้าจ๋า
อันนี้แรกคุมะไม่ใช่ค่ะเลยเขาไม่ได้อยู่
อ๋อดีละคุมะไม่ได้อยู่ในถุงนะคะ
อ่ะอันนี้อยู่ในถุงนะคะลูกค้าจ๋า
ถ้างั้นไปทีละถุงนะคะนางจ๋าไปทีละถุง
อ่ะ เรารีวิวทีละถุงดีกว่าเพราะว่าเราไม่อยากแกะถุงของอาแกะถุงรีวิวอย่างเดียวแล้วก็ใส่คืนถุงเหมือนเดิมนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรคะ
น่ารักจังเลยค่ะลูกค้าจ๋า
อันนี้อันนี้ถุงนี้เนาะ
อ่ะน่ารักเลยนะคะเดี๋ยวอันนี้แยกไว้นะคะ
ค่ะป๊าดลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าดูนะ แต่ละตัวเขาจะมีป้ายลิขสิทธิ์มาแบบนี้
โอ้ยโอ้ยอีนางปลาไหลปลาไหลปลาไหลค่ะลูกค้าจ๋าปลาไหลหนูก็มานะคะลูกค้าอุ้ย
ยังไงคะ ปลาช่อนหรือเปล่า
ปลาไหล
ปลาไหลเหรอ
ตาเอ๋ลูกค้าจ๋าปลาไหลนะคะ
ปลาไหลคืออะไร อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะตุ๊กตาขนนุ่มสวัสดีค่ะสล็อต
อุ้ย สล็อต
อันไหนสล็อตอันนี้
นี่สล็อตนะคะนี่สล็อตนะคะพี่นางคะ
อ๋อ สวัสดีครับ ผมชื่อสล็อตครับมาจากญี่ปุ่น
สล็อตเขามีเรื่องเล่านะพี่นางคะเขาปีนต้นไม้ขึ้นหนึ่งอาทิตย์ค่ะปีนลงมาขี้หนึ่งอาทิตย์ค่ะพี่นางค่ะแล้วก็ปีนขึ้นกลับไปบนต้นไม้อีกหนึ่งอาทิตย์นะคะอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
ยังไงคะ ค่ะ ค่ะ แล้ว ค่ะ โอ้ อะกระรอกกระรอกคู่กับสล็อตชูก้า
ชูก้า ชูก้า
ไม่ใช่กระรอกเหรอคะ
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้สักตัวเลย
อ่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ให้เร็วให้ไวเด้อลูกค้าจ๋าแค่น้อย
พี่นางจ๋า แค่น้อยก็มาค่ะลูกค้าจ๋าแค่น้อยก็มานะคะอันนี้ถุงเดียวกันนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้ถุงเดียวกัน
ค่ะ อ่ะ อันนี้อันนี้อะไรนะคะตัวการ์ตูนเอ่อ
สตีฟ
สตีทอุ้ยสตีทผู้หญิงค่ะ
อ่ะ อันนี้ผู้สาว
เอามาคู่กัน
อ่ะอุ้ยเป็นเจ้าสาวเจ้าบ่า
อุ๊ย อ่ะแต่งงานกัน
ว อ่ะแต่งเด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 
เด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 
นะคะลูกค้าจ๋าเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะลูก้ค้าจ๋า
ใช่แล วลูกค้าอ่ะสาวกสตีทมาทางนี้ลูกค้าจ๋า
อ่ะ เอาอันนี้แขกผู้มีเกิบค่ะลูกค้าจ๋า
แขกผู้มีเกิด
อันนี้เจ้าเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
อันนี้เป็นแขกนะคะ
อันนี้เป็นลูก
มือที่สามหนูว่ามือที่สามพี่นางค่ะเอ้ยอ่ะอันนี้เก็บ
โอ้มือที่สาม มือที่สามก็มาแสดงว่าทำบ่อย
เก็บโอ้ย อันนี้เก็บคืนถุงอ่ะมีหมีภูน้อย
อ่ะ
อ่ามีลูกค้าสอบถามว่าเสื้อผู้ชายเกรดบีมีไหมคะ
เสื้อผู้ชายเกรดบีตัวไหนเนาะ
มีเป็นเสื้อเชิ้ตค่ะลูกค้าจ๋ามีค่ะ ลูกค้าจ๋าเสื้อเชิ้ตผู้ชายเกรด
ใช่ค่ะ
B งานญี่ปุ่น สองพันเก้าร้อย บาทจ้ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาได้เลยนะคะ หรือ inbox เข้ามาได้เลยอ่ะลูกค้าจ๋าเราจะไปเป็นถุงแบบนี้ไม่ได้นะเราจะหยิบออกจากถุงให้ลูกค้าดูนะคะ
อ่ะพี่นาง
แต่ว่าเราขอเก็บถุงนั้นก่อนนะคะ
อ่ะอันนี้ก็คือตัวแรกที่เรารีวิวเซตแรกที่เรารีวิวใช่ค่ะ
อันนี้ ดียังคะ ค่ะเอาเอาวางไว้ก่อนนะคะอ่ะเอาวางไว้นี้นะคะ
อันนี้เราก็วางไว้นะคะลูกค้าจ๋า
อันนั้นดียังคะ
อันนี้ยังอันนี้ยังอันนี้อ่ะนี้ก่อน
ยังอ่ะเอานี้ก่อน อันนี้บ้านหมีภูค่ะ
อุ๊ย
อุ้ย
ไม่รู้เลยอาจารย์อุ๊ยแฮมทาโร่พี่นางจ๋าแฮมทาโร่ค่ะพี่นางค่ะแฮมทาโร่ร้องยังไงนะ
อะไรนะคะ อุ้ย แฮมทาโร่ไม่ ไม่รู้
เราจะไม่ยุ่งกับแฮมทาโร่นะลูกค้าจ๋าอุ้ยน่ารักมากเป็นหมวกสีชมพูอุ้ยป้ายห้อยจ๋าพี่นางจ๋า
ค่ะ ยังไงคะ อุ้ยลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าใครสนใจ
ป้ายห้อยจ๋าพี่นางจ๋า
ซี เอฟ ให้เร็วให้ไวลูกค้าจ๋ามีแค่ big bag นี้ big bag เดียวนะคะลูกค้าจ๋า
อุ้ย อุ้ย
ห้าสิบสามกิโล อันนี้อะไรอ่ะ เต่างอยไหม
เต่า
เต่างอย
เต่าโอ้ยไดโนเสาร์
นะ
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
อย่าบอกใครเขาเด้อ
เต่างอย
ว่าวันนี้มาเที่ยวกับอ่ะลูกค้าจ๋าไดโนเสาร์ขออภัยนะคะ
โอ้
ลูกค้าจ๋าชอบเต่างอยก็เลยบอก
พี่นาง
ยังไงคะ
เราครอบครัวหมีภูกันดีกว่า
นี่อยู่นี้ครอบครัวหมีภ
อุ้ย อันูนั้นมันหมีหมีสีฟ้า
มีสีฟ้าอันนี้หมี
มีสีฟ้า
อ่ะลูกค้าจ๋าไดโนเสาร์ขออนุญาตวางก่อนนะไดโนเสาร์นะคะ อันนี้หมีสีฟ้านะคะ
อ่ะ อ่ะ
อันนี้หมีภูค่ะลูกค้า
อ่ะ
อุ้ยลูกค้าดูป้าย ลูกค้าจ๋าป้ายไปป้ายป้ายป้ายลูกค้าจ๋า
อ่ะ พี่นางป้ายทุกตัว
ป้ายทุกตัว
ลูกค้าจ๋าหมีภูป้ายทุกตัวนะคะลูกค้าจากครอบครัว
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ซี เอฟ ค่ะลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ให้เร็ว ซี เอฟ ให้ไวลูกค้าจ๋าสาวกหมีภูมาทางนี้ ลูกค้าจ๋า
อ่ะถือไว้อย่างนั้นค่ะพี่นางคะถือไว้อย่างนั้นนะคะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋าสาวกหมีภูค่ะ ซี เอฟ ให้เร็ว ซี เอฟ ให้ไวลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว หกสิบสาม บาท หกสิบสาม บาท ลูกค้าดูนะคะ หกสิบสาม บาท ป้ายห้อยมาทุกตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าใหม่มากใช่แล้ว
แล้วมาเป็นเซตเลยสังเกตสีเสื้อเขาไม่ซ้ำกันนะคะลูกค้าจ๋ามาเป็นเซตเลยนะคะ
ค่ะ อ่ะมีสีแดง มีสีฟ้า มีสีม่วง มีสีเขียว มีสีเหลือง มีสีอะไรอีกคะ มีภูหมดยังคะ
หมดแล้วหมดแล้วมีอ๋อมีมีมีอุ้ยมีนั่นคู่กับตัวนั้น
อ่ะหมดแล้วนะคะ อ๋ออันนี้อันนี้สีฟ้ากับสีชมพูคู่กันตามอุ้มให้หน่อย
อ่ะขออนุญาตนะคะลูกค้าจ๋า อ่ะ
อ่ะ อันนี้บ้านนี้ของพี่
อ่ะอันนี้บ้านนี้ของหนูอันนี้เป็นพ่อเป็นแม่
ค่ะ เป็นพ่อเป็นแม่
อันนั้นเป็นลุงอันนี้เป็นลูกอ่ะได้นะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ นี่นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าให้เร็วให้ไวสาวกหมีภูลูกค้าจ๋าสาวกหมีภูมาทางนี้ ลูกค้าจ๋าใหม่ทุกตัวมีป้ายลิขสิทธิ์ทุกตัว ลูกค้าจ๋าป้ายลิขสิทธิ์มีมาทุกตัว อ๋อขออภัยนะคะลูกค้าจ๋าอ่านะคะ
อ่ะไปยังคะหมีภูไปยังคะ
ลูกค้าจ๋านี่เลยไปยังคะถุงนั้นเอามา
อ่ะไปหมีภูไปค่ะพี่นางคะคนแคะค่ะคนแคะค่ะแก๊ง
ค่ะ คนแค่ทั้งเจ็ด
แก๊งโอ้มาทั้งสี่ค่ะพี่นางคะคนแคะทั้งสี่อันนี้อะไรนะสเมิร์ฟไหม
มาแค่สี่ คนแค่ทั้งสี่ สมอง
สเมิร์ฟไหมคะลูกค้าจ๋าอ่านชื่อผิดชื่อถูกอ๋อสโนไวท์คนแคะจริงๆด้วยค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่า
ค่ะ คนแค่ทั้งเจ็ด
เขามาไม่ครบเจ็ดนะพี่นางคะฝากถือหน่อย
ค่ะ
อ่ามีลูกค้าสอบถามราคาจ้ะ
ฝากถือหน่อย
ราคา big bag นี้นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะลูกค้าจ๋าจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวเล็กตัวใหญ่มีคละมานะคะ ลูกค้าจ๋าอย่างเช่นถุงนี้นะคะ มีตัวเล็กคละมานะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะ ขออนุญาตไม่หยิบนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะอันนี้
อ่ะใส่ถุงเหมือนเดิม
หมีภู หมีภูนะคะอ่ะแพ็คนี้นะคะ
โอ้ยพี่นางเหมือนหนูเลย
ยังไงคะ
หมูบินเลยนะคะ
หมูบิน
หมู ลูกค้าจ๋าป้ายห้อยมาอีกแล้วป้ายห้อยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าป้ายห้อยเยอะมากนะคะลูกค้าจ๋าป้ายห้อยเยอะมากนะใครที่แบบว่าขายงานแบบนี้อยู่แล้วสามารถนำไปขายได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าแล้วมีแต่ตุ๊กตาแบบน่ารักน่ารักอุ้ย
ค่ะ ค่ะ น่ารักมากลูกค้าจ๋า
อันนี้เรื่องอะไรนะปิกาจูใช่ไหม
ปิกาจูเหรอปิกาจูสีฟ้า
ปิกาจูใช่ไหมเรื่องเดียวกันนะคะ
เอาถุงมา
อุ้ยอันนี้ อันนี้น่ารัก
ค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะตุ๊กตาขนนุ่มของเราลูกค้าจ๋ามีแค่ big bag นี้ big bag เดียวนะคะ ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำเลยนะคะ big bag ห้าสิบสามโล ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน
ห้า
ห้า
สิบ
ห้าสองร้อยห้าสิบบาท
เออ โอ้ยจำราคามาได้ได้แบบนี้
ขอขออภัยค่ะลูกค้าจ๋า big bag นี้นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
จิงโจ้
ลูกค้าจ๋าอันไหนรีวิวแล้วขออนุญาตแอบข้างแบบนี้ได้ไหม
อุ้ยน้องหมา น่ารักนะคะ
อ่ะนี่เลยลูกค้าจ๋า
อันนี้ อ่ะ
ยังไงคะ
น่ารักค่ะลูกค้าจ๋าตัวเล็กตัวใหญ่มีมาคะนะคะลูกค้าจ๋าซื้อไปขาย
ค่ะ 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 ค่ะ
หรือว่า
ว่า
ลูกค้าจ๋าใครสายทำบุญสายออกทริปค่ะลูกค้าจ๋าหารกันรวมเงินกันค่ะลูกค้าจ๋าบริจาคได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าน่ารักมากเด็กๆชอบแน่นอนหนูบอกเลย
อ่าบริจาคค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่อยากวางเลยลูกค้าจ๋าใช่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าสายบุญนะคะ ลูกค้าจ๋าซื้อไปบริจาคอ่า
อ่ะ คิตตี้
เขาเรียกอะไรนะ สถานเด็กกำพร้าได้นะคะ
อ่ะได้ได้นะคะอ่ะใส่ถุงให้นิดนึงนะคะ
บ้านเด็กกำพร้าได้นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลย หรือแม้แต่ซื้อไปไลฟ์สดขายก็ได้ ซื้อไปขายก็ได้ ลูกค้าจ๋าต้นทุนหกสิบสองบาท ลูกค้าจ๋าหกสิบสองบาทหกสิบสองบาทได้ยินอะไรไหมคะ
อะไรคะมีหางกระดิ่งด้วยเหรอคะพี่นางจ๋า
อ๋อ อันนี้กระรอกหรืออะไรอ่ะ นี่นะคะ ลูกค้าจ๋าป๊าดลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ให้เร็ว ซี เอฟ ให้ไว ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ลูกค้าจ๋าตุ๊กตาขนนุ่มของเรา มีแค่แบ็คนี้แบ็คเดียวนะคะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบนะคะ
พี่นาง แมว
แมวดำ
แมวดำอุ้ยน่ารักลูกค้าจ๋าน่ารักมากอุ้ย
แมวดำก็มา อุ้ยน้องหมา
น้องหมาน้องหมาน้องแมวไปด้วยกันจ้าพี่นางจ๋าน้องหมาน้องแมวไปด้วยกัน
อ่ะ มันเขาจะไม่กัดกันใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นไรอ่ะขอบคอเลยนะคะพี่นางคะขอบคอกันไป
อ่ะลูกค้าจ๋าน้องหมาตัวนี้ต้นทุนหกสิบสองบาท ลูกค้าจ๋าซื้อไปฝากแฟนเป็นของขวัญซื้อ้ไปฝากแบบว่าใครก็ได้เนาะให้เป็นของขวัญเขา
อ่ะได พี่นาง หนูเมื่อหนูเป็นผู้ชายแล้วหนูบอกหนูไปจะไปทั้งแบ็คนี่เลยพี่นางซื้อให้แฟนหนูไปทั้งแบ็คนี่หนูบอกเลย
ยังไงคะ ไป ซื้อให้แฟนทั้งแบ็คนี้เลยอ่ะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอเล็กน้อยนะคะลูกค้าจ๋า
พี่นางจ๋ามิกกี้
อะไรคะมิกกี้เมาส์
มิกกี้เมา ส์ลูกค้าจ๋ายืดแขนได้ยืดแขนยืดขาได้ป้าดมิกกี้เมาส์คือเป็นตาหักแขกลูกค้าจ๋าน่ารักมากนะคะ
ค่ะ ป๊าดอันนี้อะไรอ่ะอันการ์ตูนอันนั้นแหม
อันยังอ่ะ อุ้ยหมู
หมูบิน
หมูบิน
อ่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำกันอีกรอบตุ๊กตาขนนุ่มของเรานะคะ big bag นี้ห้าสิบสามโล ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าจ๋า หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ
อ่ะ
มีแค่ bag นี้ bag เดียวนะ
อันนี้ขอบไปเป็นถุงแบบนี้พี่นางจ๋าไปเป็นถุงแบบนี้หมวกค่ะลูกค้าจ๋าตุ๊กตาตัวเล็กตัวน้อยค่ะลูกค้าจ๋ามีครามานะอุ้ยแล้วแบบมือหนึ่งอ่ะ
ไปแบบนี้เลย ค่ะ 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 ลีลาคูมา
คือป้ายราคายังติดอยู่นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ น่าจะเป็นแบบโลห้างมาเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ป้ายราคายังติด อ่ะใช่ค่ะพี่นางคะอุ้ยน่ารักอ่ะรีเล็กคุมะค่ะลูกค้าจ๋า
อันนี้อะไรคะ เพนกวินหรือเป็ดหรืออะไรเอ่ย
เพนกวิน อันนี้อุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารักลูกค้าจ๋าตัวเล็กตัวน้อยนะคะถุงนี้นะคะอุ้ยคิตตี้ไหน
อุ๊ยอันนี้มีไฟด้วย ต้องจุดตะเกียงจุดเทียนนะคะมีไฟด้วยลูกค้าจ๋า
ต้องจุดตะเกียงนะคะ
อันนี้เราไปเป็นถุงแบบนี้เลยนะ ลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
อุ้ยน่ารักมากตัวนี้ สามตัว ทองดำเงินค่ะ
ไม่ได้การันตีเนาะว่าชิ้นใหญ่กี่ตัวชิ้นเล็กกี่ตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋า แต่เขาห่อหุ้มมาให้ดีมาก กันเปื้อนกันฝุ่น ลูกค้าจ๋าสะอาดมาก คือซื้อไปเป็นของขวัญได้เลยนะคะอ่ะสติทสติท
สติท สติทมาอีกแล้ว
สติท
สติทมาอีกแล้วค่ะพี่นางจ๋า
ค่ะครอบครัวสติท
อ๋อไปห้อยโอ้ยไม่ได้นะคะลูกค้าจ๋าดิสนีย์
โอ้
ดิสนีย์สโตร์นะคะลูกค้าจ๋าเป็นสติชนะคะอุ้ยพี่น้องกันอีกแล้ว
อะ สตีทน่ารักมากลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าต้นทุนตัวละหกสิบสองบาทลูกค้าจ๋าต้นทุนตัวละหกสิบสองบาทให้เร็วให้ไวลูกค้าจ๋ามีแค่แบ็คนี้แบ็คเดียวนะคะเอาใส่ถุงเลยไหมคะ
อ่ะป้ายห้อยค่ะ อ่ะใส่ถุงเลยอ่ะโอเคได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวถุงนี้
อันนี้อันนี้อะไรตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆค่ะอุ้ยน่ารักอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะมันเหมือนอะไรเหมือนโปเกมอนนะคะลูกค้าจ๋า
ตัวใหญ่ๆอะไรคะ หมีไหมคะ ค่ะ
เหมือนโปเกมอนนะคะตัวนี้นะคะน่ารักอุ้ยดูจับแก้มน้อง
อ่า
ขอ
อ่ะ
จับ
ขอแจ้งแจ้งราคาจำนวนชิ้นนิดหนึ่งแจ้งเปลี่ยนแปลงจำนวนชิ้นนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อ่ะ
สามร้อยกว่าชิ้น
อ๋อขออภัยค่ะลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นใช่ไหมคะลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นต้องขออภัยนะคะลูกค้าจ๋าอ่าแบ็คนี้นะคะมีประมาณสามร้อยห้าสิบชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนเฉลี่ยแล้วเหลือเพียงแค่สามสิบเจ็ดบาทค่ะลูกค้าจ๋าป๊าด
จ้ะ
เอา
ลูกค้าจ๋า
เอาสามสิบเจ็ดบาท
สามสิบเจ็ดบาทอะ น้ำพี่ delete ก่อน delete ก่อนค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะ เอาใหม่
ลบทิ้งให้เบิร์ดลูกค้าจ๋าเอาใหม่อีกรอบลูกค้าจ๋าขออภัยลูกค้าจ๋าอะเอาใหม่ลูกค้าจ๋าตุ๊กตาขนนุ่ม big bag นี้ห้าสิบสามกิโลราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทจำนวนชิ้นเราประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าสองร้อยอ่าสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนสามสิบเจ็ดบาท
ป๊า
ลูกค้าจ๋าสามสิบเจ็ดบาทเท่านั้น
ด มีเนียนพี่นางจ๋ามีเนียนสามสิบเจ็ดบาทลูกค้าจ๋าฟังกันอีกรอบสามสิบเจ็ดบาทนะคะลูกค้าจ๋าน่ารักมากนะคะ
ยังไงคะ สามสิบเจ็ดบาท ค่ะ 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 ป๊า ดอ่ะตากล้องคะซูมเข้ามาใน big bag นะคะซูมเข้ามาใน big bag นะคะ
เอา หมู พีมีภูค่ะลูกค้าจ๋า
หมูผี
หมูหมูพีโอ้ย
อ๋อหมีภู อ่ะลูกค้าจ๋าให้เร็วให้ไวอ่ะลูกค้าจ๋า big bag นี้ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทเน้นย้ำเลยนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวสามสิบเจ็ดบาทลูกค้าจ๋าถูกกว่าที่แจ้งรอบแรกอีกนะแค่สามสิบเจ็ดบาทลูกค้าจ๋าป๊าดหกสิบสองบาทว่าถูกแล้วอันนี้แค่เท่าไหร่นะคะสามสิบเจ็ดบาทจ้า
สามสิบเจ็ดบาทนะคะ
ถูกข้างไหมคะ
ถูกข้างไหมโอ้ยพี่นางมันผิดข้างนะ
ผิดค่ะ อ๋อต้องให้พี่ค่ะ
อ่ะ
ใช่เหรอ
ลูกค้าจ๋าเป็นมือแบบนี้ก็มีมาอ่ะจับมือหน่อยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้จับคนละฝั่งพอดีว่า <laughs> เลิกเล่นกันพี่นางเหรออ่ะ
สวัสดีค่ะ
วีพี่พี่นางน่ารักดูลูกค้าจ๋า
น่ารักมาก ค่ะ
ป้ายยังติดมาเลยอันนี้อุ่งอุ่งไหมอุ่งอุ่งไหม
อะไรนะคะอุ่งอุ่งเหรอคะ
อุ่งอุ่งไหมนะคะลูกค้าจ๋าป้ายยังติดมาเลยลูกค้าจ๋าพี่นางถุงนี้ถุงนี้เอาถุงนี้นะคะ
แมวน้ำอาถุงนี้ป้า สะอ่อนแห้งลูกค้าจ้าอ่ะอุ๋งอุ๋งมีมาแมวน้ำมีมาหูดำอีกแล้ว
อุ้ยหมูดำหมูดำคุรุบุตะค่ะพี่นางค่ะคุรุบุตะนะคะลูกค้าจ๋ามีมา
อ่ะ มิกกี้มีมาลูกค้าจ๋าเน้นย้ำกันอีกรอบต้นทุนต่อตัวสามสิบเจ็ดบาทลูกค้าจ๋า
อุ้ย แมวน้ำ
บ่อยากเว้าหลายเจ็บคอ
คือน่ารักมากลูกค้าจ๋าวิ
อุ้ยช้างน้อยใช่ไหมไม่ใช่ ใช่ไหมใช่ช้างน้อย
ช้าง
ช้างน้อย
ช้างน้อยนะคะลูกค้าจ๋าช้างน้อย
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นอะไรนะ
อ่ะลีลาคูมะค่ะลูกค้าจ๋าปาด
แมวน้ำ เมกิ
เอาไปแล้ว
เอาเหรอ โอ้
ลูกค้าจ๋าสังเกตดูนะคะห่อหุ้มถุงมาแบบนี้ไม่พอห่อหุ้มถุงมาให้แบบนี้อีก
ย อุ้ย
ลูกค้าจ๋ากันฝุ่นได้กันเปื้อนได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋ากันน้ำได้นะห่อหุ้มถุงมาดีมากยังไงคะ
และเอาจริงๆลูกค้าเอาไปขายลูกค้าจ๋าเอาไปขายแบบนี้ได้เลยคือมันใหม่มากนะคะลูกค้าจ๋าที่เป็นถุงมาแบบนี้คือใหม่มากนะคะลูกค้าจ๋าสามารถขายได้เลยขายอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตขายตลาดนงตลาดนัดได้หมดนะคะพี่นางหนูอยาก
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ได้เลย ได้เลย ใช่ค่ะไลฟ์สดขายได้เลยลูกค้าจ๋าหรือใครที่แบบว่าสาวกเขาเรียกอะไรนะเก็บสะสม
หนูอยากได้ตัวนี้ อุ้ยน่ารัก อ่ะ
สวยมากนะคะสะสมได้อะ
สะสมได้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าไปค่ะถุงนี้ไปค่ะ
ไปไปค่ะไปค่ะยาวค่ะ
อ่ะเอาถุงใหม่มาค่ะ
อ่ะอันนี้อุ้ยอันนี้
อุ๊ยตัวใหญ่มาก
ตัวเดียวเลยตัวใหญ่ๆอ่ะมีน้องน้องน้องหมาน้อยนะคะ
ลูกค้าจ๋าขออนุญาตหยิบมาเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าหนูล้างมือแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ป๊าดลูกค้าจ๋าเขาผูกโบสีแดงมาให้ด้วยลูกค้าจ๋าซื้อไปหนึ่งตัว
อุ๋งอุ๋ง
เป็นของขวัญให้ได้เลยนะ
อุ้ยน่ารัก
ใหญ่กว่าเราอีกอะ
ใหญ่ อ่ะ
ลูกค้าจ๋าเอาไปนอนกอดได้เอาไปตั้งโชว์ตู้โชว์ได้ลูกค้าจ๋าเอาไปเป็นหมอนหนุนได้ลูกค้าจ๋าเอาไปเป็นของขวัญง้อแฟนได้ลูกค้าจ๋าเอาไปเป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกให้หลานได้ลูกค้าจ๋ายกโป้งให้เลย
อันนี้ตัวอะไร
ยกโป้งให้เลย
อันนี้ตัวอะไรน่ารักมากค่ะ
อยู่ถุงไหนคะอันนี้
ตัวใหญ่ถุงนี้อันนั้นถุงนั้นค่ะพี่นางจ๋า
อ่าอันนี้ถุงนี้นะคะอันในถุงหมดยังคะ
อุ้ยน่ารักอุ้ยอันนี้แกะแกะดำ
แกะดำ
แกะดำค่ะลูกค้าจ๋าใส่เสื้อผ้าด้วยนะคะน่ารักมากนะคะอุ้ยถุงนี้ตัวใหญ่เด้อ
ค่ะ อันนี้อะไรคะ กระรอกไหมหรืออะไรอ่ะ
อันนี้อะไรนะคะ
อันไหนจ๊ะ
อะไรนะคะเซซามิเซซามินะ
สเมิร์ฟ
อะไรนะคะ
สเมิร์ฟเอ้ย
สเมิร์ฟ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่
เอลโม
ชิคกาเบล
เอลโม
เอลโมอันอันนี้ล่ะคะ
อ่ะโอ้ เอลโม
อันนี้ชิคาเบล
อันนี้อันนี้เหรอคะ
ชิงคาเบลชิงคาเบลแบบนี้เหรอคะไม่ใช่นะอ่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะผ่านค่ะลูกค้าจ๋า
หลากหลายตัวการ์ตูนมากนะคะลูกค้าจ๋าป๊าดลูกค้าจ๋าอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
ตากล้องคะจะไปแล้ว
อ่าลูกค้าจ๋ายังไม่หมดเด้
ยังไม่หมด
อหนูบอกเลยอุ้ยพี่นาง
ค่ะ
ยกมาทั้งถุง
พี่นางจ๋าขออนุญาต
ป๊า ด
ยกมาทั้งถุง
เออ
ป๊าด
อุ้
มินเนี่ยนใครสาวกมินเนี่ยนมินเนี่ยนมาแล้วจ้ะมินเนี่ยนมาแล้วจ้ะป๊า
ย อ่ะ เออ ป๊าดลูกค้าจ๋าน่ารักมาก
ด ลูกค้าจ๋าไปแล้วเด้อ
ไปไปไหนไปไหนอุ้ยมีอันปังแวบๆลูกค้าจ๋าอันปังแวบๆนี่ค่ะ
ไปแล้วเด้อ อันไหนคะ ป๊า
อันปังแวบๆนะลูกค้าจ๋าอ่ะเดี๋ยวเราจะไปแบบอุ้ย
ด อันนี้ช้างน้อย
พี่นางสลามน้อย
อันนี้หมีไหนฉลาม
สลามน้อย
ฉลามคนนี้
โอ้
ลูกค้าจ๋า
จบแล้ว จบแล้ว
ลูกค้าจ๋าคือมันแบบว่านุ่มมากลูกค้าจ๋าคือมันแบบไฮมากนะมันนี้ใส่ให้พี่ได้ไหมคะ
ตัวไหนจ๊ะ
ใส่หัวได้ไหม
เป็นกระเป๋าเป้า
เอาเป็นกระเป๋าเหรอ
อุ้ยใส่หัววะซันใส่หัววะซันลูกค้าจ๋า
อุ๊ยลูกค้าจ๋าเป็นกระเป๋าแบบนี้ลูกค้าจ๋าน่ารักมากเอ๊ะหรือว่าเราจะใส่เป็นหัวดีนะ
อุ้ยพี่น
ยังไงคะ
ลูกค้าจ๋ามินนี่มินนี่ค่ะลูกค้าจ๋ามินนี่ค่ะลูกค้าจ๋าน่ารักมากตัวใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าตัวใหญ่นะตัวใหญ่เลยนะคะน่ารักอุ้ยนี่ไงคู่กัน
ค่ะ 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 น้ำแฟนเขาอยู่นี่
คู่กัน
แฟนเขาอยู่นี่หรือเปล่า อ่ะ ลูกค้าจ๋ามิกกี้เมาส์มีมา มินเนี่ยนมีมาหมีภูมีมาสตีทมีมา
โอ้โห
ลูกค้าจ๋าหลายตัวการ์ตูนมาก หลากหลายตัวการ์ตูนมาก ลูกค้าจ๋าต้นทุน สามสิบเจ็ด บาทต่อตัวเท่านั้นค่ะ ลูกค้าจ๋า มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ แล้วก็มีแบบเล็กๆคล้ายๆพวงกุญแจก็มีนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
เล็กๆคล้ายพวงกุญแจแบบนี้มีมา ลูกค้าจ๋าขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดย่อมเยา มีคละมาหมดเลย ลูกค้าจ๋าอ่ะ ซี เอฟ ให้เร็ว ซี เอฟ ให้ไว ลูกค้าจ๋ามีแค่แบ็คนี้แบ็คเดียวนะคะ
สอบ อ่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ปลายหงปลายห้อยมีติดมาหมดนะคะลูกค้าจ๋าน่ารักมากนะคะแต่ละตัวนะคะมาเป็นแพ็คเป็นถุงเลยค่ะแล้วก็มีที่อยู่นอกถุงด้วยนะคะลูกค้าจ๋าตอนตอนเราจะส่งเราจะส่งแบบนี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปแบบนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนได้ครบตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋า
ไม่มีแน่นอน ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้ก็เรียกน้ำย่อยคร่าวๆนะคะ ลูกค้าจ๋าให้ลูกค้าเห็นประมาณนี้เลยนะ สวยมากใหม่มากสะอาดมาก ลูกค้าจ๋าซื้อไปขายก็ได้ ซื้อไปแจกลูกแจกหลานก็ได้ ซื้อไปบริจาคก็ได้ ลูกค้าจ๋าได้หลากหลายมาก ต้นทุนก็สุดคุ้มมาก ลูกค้าจ๋าสามสิบเจ็ด บาทเท่านั้นจ้า ขอที่ให้น้องยืนหน่อย
ใช่ค่ะ อ่ะ
ขอที่ให้น้องยืนหน่อย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไร นกโจรสลัด
ขอที่ ขอที่ให้น้องยืนหน่อยนะคะ
อ่ะ
อ่ะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจในสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นตุ๊กตาขนนุ่มนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต อี ซี ค่ะ big bag นี้นะคะ น้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโล คิดเป็นกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคา bag นี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทจ้า ลูกค้าจ๋าจำนวนตัวนะคะ เราประมาณการ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สามสิบเจ็ด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ